อีกเรื่องหนึ่งนี่ก็จะมีผลเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้เช่นเดียวกันเหมือนกันคดีฮั้วสวอันนี้ก็ตามกันมาตลอดเนี่ยนะครับเมื่อวานจริงๆแจ้งไปแล้วย้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ
โอ้โหพอกลางขบวนการออกมานี่มากกว่า 1,200 คน
เวอร์วังอลังการ
ที่ดีเอสไอ กำลังตรวจสอบอย่างที่
ค่ะ
เล่าคุณผู้ชมฟังมาตลอดว่าคดีฮั้วสวมันจะแบ่งเป็น2ส่วนอยู่ภายใต้กกต.
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นเรื่องของการพรบ การได้มาซึ่งสว
อันนั้นน่ะรอฟังเลขาแหวงเลยเขาบอกว่าเขากำลังเร่งอยู่แต่ว่ามันก็กระดึบกระดึบอยู่นะ
ใช่ครับแต่ถ้าของ DSI เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการฟอกเงิน
ใช่ค่ะ
นะความคืบหน้าคดีของ DSI เนี่ยคือพนักงานสอบสวน DSI ได้ออกหมายเรียกผู้ที่คาดว่าอยู่ในกระบวนการฮั้วสว 1,200 คนทั่วประเทศนะครับ เห็นเงียบๆเนี่ย
อืม
ออกหมายเรียกไปแล้ว
ไปแล้วด้วยนะ โอ้โห
1,200 คนทั่วประเทศนะให้มาพบให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ออกหมายเรียกครั้งแรกไปแล้วมีคนไม่ให้ความร่วมมือ DSI เตรียมจะออกหมายเรียกรอบที่2และถ้าหากไม่ให้ความร่วมมืออีกอาจจะถึงขั้นออกหมายจับและดำเนินคดีตามกฎหมายบางจังหวัดไม่มีผู้ที่ถูกออกหมายเรียกเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนเลยนะครับ ท่านอธิบดียุทธนาแพรดำบอกว่าบางส่วนทยอยมาให้ปากคำแต่บางพื้นที่พยานถูกบล็อกยังไม่มาเลยก็มี คือในกลุ่ม 1,200 เนี่ยบางคนก็อาจจะเรียกมาในฐานะพยานก่อน
อืม
ถ้าหากว่ามาแล้วชี้แจงได้
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ต้องเป็นผู้ต้องหา
ก็กันไว้เป็นพยานเลย
ก็ได้แต่มันเกิดกรณีว่าบางจังหวัดถึงขั้นถูกบล็อก ถึงขั้นต้องเตือนกันว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือระวังมันจะลุกลามบานปลาย ไม่ใช่แค่หมายเรียกนะ มันจะหนักกว่านั้นหรือเปล่านะครับกลุ่ม
ค่ะ โอ้
1,200 คนนี้ DSI บอกว่าอยู่ในข่ายตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนแต่ สุดท้ายพอมาให้ข้อมูลแล้วจะกันเอาไว้เป็นพยานหรือไม่อันนี้ ต้องดูเป็นรายกรณีไปใครจะรอดหรือว่าใครจะติด บ่วงคดีนี้เข้าไปด้วย
1,200 10% ก็120
ครับ
จะโดนเท่าไหร่เนาะมันต้องมีบ้างแหละมันจะไม่มีเลยคงเป็นไปไม่ได้ งานใหญ่นะคะ